สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lhin Lyn จะมา ร้องเพลงโดยที่มีพยัญปัจโยยพยัญชนะเพียงตัวเดียว เพลงอะไรดีครับ
ลูกอม
ลูกอม มาฟังกันเลยครับ
ในคืนที่ฟ้านอหนู
โอเค ในนืนนีนานันเนมในน่วยแนงใน เนาโนบนอดนั้นเลนองในนนนาใน หนุดนัวในหนุดนายนานี่แน่เนอ
เดินกันดองดอดิก
ดวงดันดองดอยเดโดดำดักไดดันดอบดุนวันดีดีดอยดูเดดักเด่น ดักดัวใดดักนี้ใดดีแดเดือ
ชอชิง
ฉันใช้ชูชาฉันชุนชีชนชาชาชายใช้ใช้ฉันใช้ชูชาฉันชุนชีชงชาชาเช่นเช่นชัย เฉฉันชอชูชัวชัยชงฉัน
ต่อเลย
จะจีเจียงเจอจักเจียงเจเจอจบจอเจอช่วยจากจักจีจวงใจใจจันใจเจอจันเจนจองเจอจูใจ จุกจำ จันจันจอกจาจากจัวใจ เหล่าลาลอยลามลา ลามลางหมูละลามลามลูลาวลาไลลี่ลามเลา เล่ามาเล่าลาลำลาย เลงนี่ไหลเลอลันเลนลองเลอลูไล ลันลาลาลูแลเลอลากลีลาโลลาโลไล ต่อไอต่อไตโตกตาตายไตไตตาตาต่อไตเต้าตนตาตบเตือนตันไต ใจตันไตเตอตันเต็นตองเตอตูไตตุกตันตันตันตอนตาตากตัวไตเต่าตาต้อยตามตาตั้งตามตูเตาตาไตตีตามเตา เต้าปาเต้าตาตามตาย เตงที่ไตเตอตันเต็นตองเตอตูไต ตันตาตาตูแต่เตอตาตีตาต่อไต ไตตาย ไปแล้ว